สวัสดีครับ วันนี้เรามาสอนวิธีการใช้งาน Digital Level หรือเกจวัดองศา โมเดล ห้าแปดศูนย์ ศูนย์สอง แบรนด์ Moore and Wright ของประเทศอังกฤษ เรามาดูการใช้งานกันครับ ตัวเครื่องจะมีด้วยกันสามโมเดลนะครับ ก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ทั้งสามโมเดลนะครับ ก็จะต่างกันตรงความยาวของตัวเครื่องนะครับ จะมีตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ จนถึง หกร้อย มิล ตัวนี้จะเป็นโมเดลกลาง ศูนย์สอง นะครับ ก็ตัวหน้า display ก็จะประกอบไปด้วยตัวหน้าจอนะครับ แสดงองศาในการวัด ปุ่มกดเปิดปิดนะครับ set level hold ค่าหรือเปิดเลเซอร์นะครับ ด้านข้างจะมีระดับน้ำนะครับ ในรุ่น ศูนย์สอง และ ศูนย์สาม นะครับ ตัวด้านนี้จะเป็นเลเซอร์ การใช้งานนะครับ ก็เปิดเครื่องขึ้นมา เราสามารถเอาไปวาง ฉากกับชิ้นงานเพื่อที่จะ วัด องศาได้ครับ ผมยกตัวอย่างชิ้นงานนะครับ ตัวนี้สามารถไปวัดวางบนชิ้นงาน แล้วก็เซตให้เป็น zero เพื่อดูองศา ระหว่างตรงนี้กับตรงนี้ได้นะครับ zero เสร็จปุ๊บเราก็มา วัดบนนี้ต่อนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ สามสิบ องศานะครับ ก็ด้านใต้จะมีแม่เหล็กนะครับ เอาสามารถไปดูติดกับตัว โลหะได้เลยครับผม ส่วนตัวเลเซอร์นะครับ ก็จะมีเอาไว้ ดูว่ามันได้ฉากหรือเปล่านะครับ กับตัวที่เราวัดองศาอยู่ นะครับ การใช้งานก็มีเท่านี้เลยครับ ขอบคุณครับ